วันนี้จะมาติดตามประเด็นที่กำลังกลายเป็นบาดแผลลึกในใจของชาวลาวจำนวนมาก นั่นคือการที่รัฐบาลยังคงเดินหน้าลงนามสัมปทานที่ดินให้แก่นักลงทุนต่างชาติ ท่ามกลางกระแสวิพากษ์วิจารณ์ที่ทวีความรุนแรงขึ้นเรื่อยๆ โดยเฉพาะเมื่อประชาชนจำนวนมากเริ่มรู้สึกว่า แผ่นดินที่สืบทอดมาตั้งแต่บรรพบุรุษกำลังถูกทยอยนำออกขาย หรือให้เช่าในนามของโครงการพัฒนา เพื่อแก้ไขปัญหาการคลังของรัฐที่ยืดเยื้อและไร้หนทางฟื้นตัวอย่างยั่งยืน สถานการณ์นี้เกิดขึ้นท่ามกลางวิกฤตหนี้สาธารณะที่หนักหน่วงในช่วงปี 2022 จนถึงปัจจุบัน ซึ่งภาระหนี้ของลาวพุ่งสูงถึง 100% ถึง 125% ของ GDP โดยส่วนใหญ่เป็นหนี้ต่างประเทศและมีจีนเป็นเจ้าหนี้รายใหญ่ ภายใต้แรงกดดันนี้ รัฐบาลลาวจึงเร่งแสวงหารายได้เพื่อชำระหนี้ก้อนโต โดยอาศัยการขายหรือให้สัมปทานที่ดินกับต่างชาติเป็นกลยุทธ์หลัก ผลที่ตามมาคือการเร่งอนุมัติโครงการต่างๆ มากกว่า 1,750 โครงการในทั่วประเทศ โดยเฉพาะในรูปแบบของเขตเศรษฐกิจพิเศษ การปลูกพืชเชิงเดี่ยว และเหมืองแร่ ซึ่งกลายเป็นเครื่องมือหลักในการดึงดูดการลงทุนจากจีน ซึ่งเป็นประเทศผู้ลงทุนรายใหญ่ที่สุดในลาว โดยมีโครงการมากกว่า 900 โครงการ รวมมูลค่ากว่า 13,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ซึ่งส่วนใหญ่เกี่ยวข้องกับการใช้ทรัพยากรธรรมชาติ ล่าสุดเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม 2025 ท่ามกลางกระแสความตึงเครียดระหว่างไทยและกัมพูชากำลังตึงเครียดจากการปกป้องผลประโยชน์ของแต่ละประเทศ และประชาชนลาวส่วนใหญ่ก็ให้ความสนใจติดตามอย่างใกล้ชิด รัฐบาลลาวที่นำโดยนายกรัฐมนตรีสอนไซ สีพันดอนกลับเดินหน้าลงนามในสัญญาสัมปทานที่ดินขนาดใหญ่ให้แก่บริษัทจีน ซึ่งครอบคลุมพื้นที่มากกว่า 7,411 เฮกตาร์ ในเขตเมืองเชียงเงินและเขตนครหลวงพระบาง ของแขวงหลวงพระบาง โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษครบวงจร ที่ครอบคลุมทั้งพื้นที่ป่าไม้ พื้นที่เกษตรกรรม ระบบนิเวศธรรมชาติ และการท่องเที่ยว การตัดสินใจนี้จุดชนวนให้เกิดกระแสความไม่พอใจในสังคมลาวอย่างกว้างขวาง โดยเฉพาะในสื่อสังคมออนไลน์ หลายคนตั้งคำถามถึงความเหมาะสมของนโยบายที่นำทรัพยากรของชาติไปแลกกับรายได้ระยะสั้น ทั้งที่ผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนท้องถิ่นนั้น กลับเป็นเรื่องระยะยาวที่ไม่อาจประเมินค่าได้ ประชาชนในหลายพื้นที่ต้องเผชิญกับการสูญเสียที่ดินทำกิน ซึ่งเป็นหัวใจของวิถีชีวิตชนบท การทำเกษตรกรรมแบบดั้งเดิมที่เคยพึ่งพาตนเองได้ถูกแทนที่ด้วยระบบการผลิตขนาดใหญ่เพื่อการส่งออก ส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงทางอาหารของชุมชน ระบบนิเวศท้องถิ่นที่เคยอุดมสมบูรณ์ถูกแทรกแซงและทำลาย ความหลากหลายของพืชและสัตว์ในพื้นที่ลดลงอย่างน่าเป็นห่วง ด้านสิ่งแวดล้อม พื้นที่ป่าจำนวนมาก ถูกแผ้วถางเพื่อรองรับโครงการเกษตรอุตสาหกรรม หรือถูกขุดค้นทำเหมืองแร่ เกิดปัญหาน้ำท่วม ดินถล่ม และการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในท้องถิ่น ขณะที่ภาครัฐกลับไม่มีระบบกำกับดูแลที่รัดกุม ส่งผลให้เกิดความเสียหายสะสมอย่างต่อเนื่อง โดยไม่มีผู้รับผิดชอบอย่างแท้จริง เสียงสะท้อนจากประชาชนบางส่วนถึงกับกล่าวอย่างเจ็บปวดว่า ขายให้หมดเลย ไม่ต้องเหลืออะไรไว้ให้ลูกหลานแล้ว คำพูดนี้ไม่ได้เป็นเพียงการประชดประชัน แต่มันสะท้อนถึงความรู้สึกสิ้นหวังและหมดศรัทธาในรัฐบาลที่เลือกแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้วยการตัดตอน อาศัยการขายทรัพยากรชาติ แทนการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานหรือทรัพยากรมนุษย์ให้แข็งแกร่ง เมื่อพิจารณาอย่างรอบด้าน การขายที่ดินของชาติอาจดูเหมือนเป็นวิธีแก้ปัญหาที่รวดเร็วในการหารายได้มาชำระหนี้ แต่ในความเป็นจริงนี่คือการทำลายโอกาสของประเทศในระยะยาว หากรัฐบาลไม่กลับมาทบทวนนโยบายนี้อย่างจริงจัง และยังคงเพิกเฉยต่อเสียงเตือนของประชาชน ไม่เปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วม และไม่มีกลไกปกป้องทรัพยากรของประเทศ คนลาวก็อาจไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของแผ่นดินของตนเองอีกต่อไป การที่พรรครัฐบาลเร่งให้สัมปทานที่ดินแก่ต่างชาติ โดยไม่คิดถึงผลกระทบระยะยาวหรืออนาคตของลูกหลาน การตัดสินใจเช่นนี้ไม่ได้เกิดจากวิสัยทัศน์เพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืน แต่สะท้อนถึงความล้มเหลวในการจัดการเศรษฐกิจภายในประเทศอย่างแท้จริง ต่อไปเราลองไปฟังมุมมองและความคิดเห็นของคนลาวดูว่า แต่ละคนจะมีมุมมองและความคิดเห็นกันยังไง กับประเด็น ท่ามกลางกระแสความตึงเครียดระหว่างไทยกัมพูชา ที่กำลังตึงเครียดจากการต่อสู้เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของแต่ละประเทศ และประชาชนลาวส่วนใหญ่ก็กำลังให้ความสนใจติดตามอย่างใกล้ชิด รัฐบาลลาวที่นำโดยนายกรัฐมนตรีสอนไซ สีพันดอน กลับเดินหน้าลงนามในสัญญาสัมปทานที่ดินขนาดใหญ่ให้แก่ต่างชาติอย่างต่อเนื่อง คนแรกเข้ามาคอมเมนต์ด้วยการเปรียบเทียบกับเพื่อนบ้านว่า ไทยกัมพูชาสู้กันเพราะอธิปไตย ส่วนนายกลาวกูประเคนแผ่นดินให้เขา แถมบอกว่าจัดตั้งปฏิบัติเป็นอย่างดี กูจะบ้า คนต่อมากล่าวว่า ผู้นำสมัยก่อนต่อสู้กู้ชาติ ปกปักรักษาดินแดนไม่ให้ศัตรูมายึดครอง ซึ่งตรงกันข้ามกับผู้นำสมัยนี้ ที่ขายแผ่นดินที่บรรพบุรุษปกปักรักษาไว้ให้นั้น ให้แก่นักลงทุนต่างชาติ เพื่อผลประโยชน์ของตัวเองฝ่ายเดียว แบบนี้ยังสมควรเป็นผู้นำอยู่อีกเหรอ คนต่อมากล่าวว่า ประชาชนบางคน แม้แต่ที่ดินทำกินยังไม่มี แต่รัฐบาลกลับมอบที่ดินให้จีนสัมปทาน ประเทศจะพัฒนาได้ เขาต้องพัฒนาประชาชนก่อน คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่า ประเทศเราไม่รู้เป็นยังไง ชอบเซ็นโครงการที่มีผลกระทบใหญ่หลวงต่อประชาชนต่อประเทศชาติ ไม่มีการสำรวจสอบถามความคิดเห็นจากผู้ที่ได้รับผลกระทบ และไม่มีการนำเข้าสภาเพื่อปรึกษา และลงมติใด ๆ เลย ใครมีอำนาจเซ็นก็เซ็น คนเดือดร้อนคือประชาชน โอ้ยเบื่อมาก คนต่อมากล่าวว่า ขายให้หมดเลย ไม่ต้องเหลือไว้ให้ลูกหลาน ผลาญได้ก็ผลาญให้หมดเลย พูดมาแล้วโมโห ทุกวันนี้คนจีนเต็มเมืองลาวหมดแล้ว อีกไม่นาน เขาก็จะไล่คนลาวไปอยู่ที่อื่น คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่า บางทีก็ไม่เข้าใจว่าทำไมรัฐบาลไม่เน้นพัฒนาการศึกษา พัฒนาทรัพยากรมนุษย์ให้มีความรู้ ทั้งๆ ที่รู้อยู่ว่าสามารถใช้คนในประเทศมาพัฒนาประเทศได้ ประเทศขาดคนเก่ง แต่ไปเน้นส่งเสริมให้ต่างชาติเข้ามาลงทุนในประเทศมากกว่า บอกแต่ว่าคนลาวไม่มีความรู้ ไม่รู้จักพัฒนา ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะรัฐบาลไม่พัฒนาระบบการศึกษา ประเทศอื่นเขาเน้นพัฒนาคนในประเทศ ส่งเสริมคนเก่งไปเรียนต่างประเทศ แล้วเอาความรู้กลับมาพัฒนาประเทศตัวเอง เพื่อป้องกันไม่ให้คนเก่งไปทำงานให้ประเทศอื่น คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่า รัฐบาลไม่มีปัญญาหาเงินมาบริหารประเทศ มีทางเดียวก็คือขายแผ่นดินให้จีนเท่านั้น คนต่อมากล่าวว่า เบื่อมาก แผ่นดินที่พ่อแม่สร้างไว้ให้ลูกหลานต้องกลายเป็นของใครก็ไม่รู้ ต่อไปประชาชนจะอยู่จะกินกันยังไง คนต่อมาเข้ามาคอมเมนต์ว่า ประชาชนไม่มีสิทธิ์อะไร ทำได้แค่ดูรัฐบาลขายทุกอย่างให้จีน และคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับคลิปนี้ ได้คอมเมนต์เอาไว้ว่า จะเป็นแบบนี้อีกนานแค่ไหน ประชาชนทุกข์ยากลำบาก ทำอะไรไม่ได้เลย ทำได้แค่อยู่เงียบๆ แบบนี้ อดทนเอา
ບັນຫາໃຫຍ່ຂອງເຮົານີ້ແມ່ນເຮົາບໍ່ມີເງິນຊຳລະໜີ້ສິນຕ່າງປະເທດ. ອັນນີ້ຄືບັນຫາທີ່ໄດ້ຕັ້ງຂຶ້ນ. ດັ່ງນັ້ນ ບັນດາເຈົ້າໜີ້ຕ່າງໆ ກົດດັນໃຫ້ພວກເຮົາປັດຈຸບັນນີ້ແມ່ນຫຍັງ? ແມ່ນເຂົາເຈົ້າຖາມເຮົາວ່າ ຈະເອົາຫຍັງມາຊຳລະ ແລ້ວຈະເອົາມາແຕ່ໃສ? ຂ້າພະເຈົ້າກໍໄດ້ສະເໜີວ່າ ສປປ ລາວ ນີ້ອາດຈະຕ່າງປະເທດອື່ນທີ່ເກີດວິກິດ ທີ່ບໍ່ມີຄວາມສາມາດຊຳລະໜີ້ສິນຕ່າງປະເທດໄດ້. ພວກເຮົາມີຫຍັງ? ພວກເຮົາມີທ່າແຮງບົ່ມຊ້ອນ ໂດຍສະເພາະຊັບພະຍາກອນທຳມະຊາດ. ດັ່ງນັ້ນ ພວກເຮົາເຮັດຫຍັງ? ກໍແມ່ນໃນວາລະແຫ່ງຊາດທີ່ກຳນົດໃນຫ້າຈຸດສຸມນັ້ນ ກໍແມ່ນເພື່ອຊອກຂຸດຄົ້ນທ່າແຮງບົ່ມຊ້ອນຂອງປະເທດຂອງເຮົາທີ່ເຮົາມີໃຫ້ມັນຄົບ. ສິ່ງທີ່ເຮົາມີທ່າແຮງບົ່ມຊ້ອນນັ້ນ ເຮົາຍັງຂຸດຄົ້ນບໍ່ໝົດອັນນີ້. ດັ່ງນັ້ນ ໃນວາລະແຫ່ງຊາດທີ່ກຳນົດວ່າເນື້ອໃນຕົ້ນຕໍກໍຍັງແມ່ນສ້າງຄວາມເຂັ້ມແຂງໃນການຂຸດຄົ້ນທ່າແຮງບົ່ມຊ້ອນທີ່ເຮົາມີ, ແຕ່ເຮົາຂຸດຄົ້ນບໍ່ໝົດ, ເຮົາເກັບບໍ່ໝົດ. ອັນນີ້ແຫຼະ ລັດຖະບານຄືກະຊວງການເງິນເຮົາພວມດຳເນີນຢູ່.